สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ เผอิญฝนตกนะครับพอเหมาะพอเจาะเลยได้ละลายแต้มนะครับไปละลายแต้ม ให้กับหลานชาย นะครับหลานชาย นะครับเออก็ได้ไปหมื่นกว่านะครับทีแรกก็ได้ไป พันหนึ่ง ก็ละ ละลายไปก่อนทีแรกตอนนี้ก็ได้มาหมื่นกว่า ผมก็ทำไม่เป็น กดส่งทีละห้าร้อยแต้มก็ ครั้งละห้าร้อยแต้มก็เท่ากับหนึ่งคะแนนมั้ง นะครับครั้งละห้าร้อยห้าร้อยก็ทีแรกก็นึกว่ากดทีเดียว นะครับนึกว่ากดทีเดียวเออก็ไปกด มันกดส่งได้ทีละห้าร้อยห้าร้อยก็ไม่เป็นไรเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้ก็กำลังเอ่อ ล่าแต้มอีกหน่อยหนึ่งวันนี้ก็ล่าแต้มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คงจะได้ล็อก สัก เอ่อสักสองพันแต้มนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับอีกพักหนึ่ง นะครับแล้วผมก็ไปดู เข้าไปดู เอ่อแม่แม่ ภาคอีสานโอ้โห ไอเดียสุดยอดเลยครับ นะครับเอ่อศิลปินในดวงใจนะครับโอ้โห ต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยมีความสุขมากเลยที่ได้เห็น ขนาดผม ดูนะผมยังมีความสุขเลยฮะแม่ ก็ดูเห็นไหมเข้ามานะครับศิลปินในดวงใจใครเห็นป้ายนี่ก็มีความสุขแล้วโอ้โหภูมิใจ ภูมิใจแทนน้อง นะครับเออแล้วก็รักไรอันโอ้โห มันเป็นอะไรที่ว่า สุดยอดเลยแม่แม่ไอเดียแล้วพวงมาลัยอีกอย่างหนึ่งนะครับพวงมาลัยอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เคยเห็นใครคิดแบบนี้นะครับเออพวงมาลัยยาวเป็นหางว่าวเลยนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับเออที่มีน้ำใจกับน้องนะครับเออ ที่มีน้ำใจกับน้องโอ้โหทำพวงมาลัยกันยาวเหยียดเลย นะครับเห็นแล้วมีความสุขนะครับเห็นเห็นทุกท่านได้ไปลำกับน้องไลอันไปเต้นหน้าเวทีมั่งลำมั่งจับไม้จับมือกัน เราเห็นแล้วเรามีความสุขนะครับเออทักทายหยอกล้อกันมันเป็นอะไรนี่แหละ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 ไลอันและ เอฟ ซี ไลอันตัวจริงนะครับเออเราสัมผัสกันแบบ แบบครอบครัวใหญ่นะครับแบบครอบครัวเลยแหละเราเห็นแล้วเรามีความสุขตอนนี้ก็ เออผมไม่ค่อยได้ไป ตอบ เอ่อแชทเท่าไหร่นะครับตอบที่ว่ามาคอมเมนต์น่ะยังไม่ได้ไปตอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง เอ่ ล่าแต้มอยู่นะครับล่าแต้มอยู่ เมื่อเช้านี้ก็ไปละลายได้หมื่นกว่าแต้มหมื่นกว่าแต้ม กดส่งทีละห้าร้อยห้าร้อยมันเป็นอะไรที่ว่านึกว่ากดส่งทีเดียวนะครับนึกว่ากดส่งทีเดียว เอ่อกดส่ง ทีละห้าร้อยแล้วก็มากดใหม่แล้วก็ส่งใหม่กดใหม่ ดีนะมันไม่ให้ไปกรอกใหม่เที่ยวดึงอะ กรอกทีเดียวเลยว่าแล้วส่งห้าร้อยแล้วมากดใหม่แล้วก็ไปโอเคนะครับเออก็ ก็ดีใจที่ว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในในผลคะแนนของน้องนะครับผลคะแนนของน้อง เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราเห็น คลิปที่ ที่แม่แม่เขาจัดงาน เราก็ถึงได้ รู้ว่าเออที่ภาคอีสานนี่ก็ไม่ใช่เบานะครับ ที่รักและเอ็นดูน้องไลอันนะครับ เออไม่ใช่เบาเลยมีหน้าล่ะเออคมชัดลึกอวอร์ดมันถึงได้ ใช่ไหม ได้ที่หนึ่งผล คะแนนคงถล่มทลายอ่ะ เพราะภาคอีสานก็มาช่วยน้องเยอะเลยแหละใช่ไหมเป็น เอฟ ซี น้องเยอะเลยแม่แม่หลายๆท่านเลยก็เห็นน้องก็ไปบ่อยเหมือนกันภาคอีสานเนี่ยนะครับเห็นน้องไปบ่อยเหมือนกัน ก็น้องเขาก็มีแฟนคลับทุกภาคเลยครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน นะครับเออก็เห็นน้องเขาไปเรื่อยนะครับเออเห็นน้องเขาไปเรื่อยยิ่งภาคอีสานไปแต่ละทีแล้วอบอุ่นมากเลยนะครับอบอุ่นมากเลย นะครับเออไปเหนือก็อบอุ่นนี่แหละมันเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับมันเป็นครอบครัวใหญ่ ผมไปผมก็สนุกนะครับผมไป เอ่องานน้องทีไรน้องไปเล่นที่ไหนผมไปผมก็มีความสุขนะครับ ได้ดูบ้างไม่ได้ดูมั่งได้ เอ่อจับมือมั่งไม่ได้จับมือบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเออเพราะเรา เออบางครั้งเราก็ไม่กล้าไปอยู่หน้าเวทีเราบอกตามตรงมันชักเขินแล้วตัวมันใหญ่อ่ะเออสูงร้อยแปดสิบฝ่าน้ำหนักร่วมร้อยโลแล้วนะครับเออก็ดูตัวผมสินะครับดูตัวลุงเหล็กโอ้ยบังเขาหมดแหละนะครับถ้าไปอยู่ข้างหน้านะ แต่ถ้าเราได้ไปเราก็ภูมิใจเราก็มีความสุขนะครับเออไปได้ไปเห็นน้องไปเล่นไปอะไรไปหยอกล้อพูดจา เย้ากระเซ้าเย้าแย่กันนี่แหละมันเป็นจุดที่ว่า ความผูกพันความใกล้ชิดนะครับเออความใกล้ชิดแล้วก็เห็นแม่แม่ทุกคนโอ้จับไม้จับมือจับน้องเต้นน้องอะไรนะครับชวนน้องเต้นน้องลำนี่มันเป็นอะไรที่ว่าก็ไม่เคยเห็นกับคนอื่นหรอกนะฮะเออคนอื่นก็ไม่เคยเห็นแม่แม่เขาทำอย่างนี้นะที่ว่ามาจับไม้จับมือมาเต้นกันชวนกันอะไรแบบนี้มัน แล้วก็ ความใกล้ชิดแบบส่วนตัวเลยแบบว่าไงจัดงานสำหรับเชิญน้องมาส่วนตัวเลยอย่างนี้ก็ แต่ ยังไงล่ะไอ โลกทัศน์ของผมมันแคบนะครับเออเพราะผมเป็นคนบ้านนอกก็คงไม่เคยเห็นเพราะไม่เคยเห็นคนอื่นก็มาติดตามน้องไรอันก็เห็นเลย เห็นการกระทำแม่ๆเลยจัดวันเกิดเรื่องอะไรก็เชิญน้องมาส่วนตัวมา อะไรอย่างนี้แล้วก็จัด จัดแบบนี้แบบว่าเป็น กลุ่มปิดมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับเชิญแล้วก็พวกเพื่อนฝูงมากันที่ ชอบเหมือนกันนี่เขาเรียกว่า รัก เหมือนกันชอบเหมือนกันแล้วมันคุยแล้วมันมีความสุขผมจะบอกให้ เนี่ยอย่างแม่แม่เขาจัดเนี่ยเห็นไหมก็เขารักเขาชอบเหมือนกันเห็นไหมเขาถึงได้รวมกลุ่มรวมชุมกันจัดงานแบบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ว่าเออมันมีความสุขคุยเรื่องเดียวกันมันถึงได้มีความสุขนะครับเออชอบเหมือนกัน นะครับ มันถึงได้มีความสุขอย่างนี้คุยกันได้สนุกสนานจริงๆนะครับ จริงก็ เวลาเราจะเนี่ยเห็นแม่ๆเขาจัดงานอย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้โหสามัคคีกันดีจังเลยนะครับสามัคคีกันดีจังเลย เห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะต่อกระซิบก็ต้องหัวเราะอันนี้ละแม่เออที่ผมเห็นแม่หัวเราะเสียงดังนั่นเลยมันต้องเสียงดัง มันต้องอย่างนี้นะครับเออที่ร้องเพลงกับน้องไรอันอ่ะ <laughs> ที่แม่หันมาร้องเพลงกับน้องไรอันอ่ะผมประทับใจแม่มากเลยนะครับประทับใจแม่มากเลยเออมีความสุขเห็นเลยเห็นทุกคนหัวเราะอย่างนี้แหละเราต้องหัวเราะเสียงดังเรามีความสุขเราต้องปลดปล่อยบอกให้โลกรู้เลยว่านี่เออ ฉันมีความสุขนะเอออย่างนั้นนะครับก็อย่าลืมไปละลายแต้มกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลืมกันหมดนะครับเอ๊ะแม่แม่ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเออวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วไปช่วยละลายแต้มก่อนเดี๋ยวลืมนะครับเออผมไปละลายแล้วเดี๋ยวผมว่าจะเอาอีกสัก เอ่อพันสองพันสามพันอะไรเนี่ยมันได้พันกว่าบาทไอ้พันกว่าแต้มแล้ว นะครับก็กะอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับได้อีกสัก กี่แต้มกันแล้วแต่เราก็จะได้รวบรวมกันนะครับรวบรวมแต้มไป นั่นแต่เมื่อคืนผมไปดูนะครับเออไปดูแล้วผลโหวตมาก็ น้องเขาก็นำมาแล้วนะครับนำมาแล้วนำมาแล้วเออนำมาแล้วเออไปช่วยช่วยกันอีกหน่อยสมทบกันอีกหน่อยนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ